มาจากแหล่งที่เราคุ้นเคยกันในหนังเลยนะครับไม่ว่าจะมาจากโคลัมเบียเม็กซิโกหรือแม้แต่ตามตรอกซอกซอยในนิวยอร์กหรือพัทยาแถวบ้านเรานะครับแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันกลับมาจากหุบเขาที่เต็มไปด้วยสายหมอกแล้วก็ร่องรอยของสงครามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราเองครับยาเสพติดชนิดนี้เพียงแค่ใช้ครั้งเดียวมันก็สามารถทำให้พวกกระจอกนั้นติดไปได้ตลอดชีวิตเลยทีเดียวมันถูกอัดเป็นเม็ดเล็กๆสีแดงๆที่เราคุ้นชื่อกันดีว่ายาบ้าหรือแปลตรงตัวเลยครับว่ายาแห่งความวิตกกังวลยาวิกลจริตและเบื้องหลังยาเม็ดเล็กๆแต่ละเม็ดที่ทะลักเข้ามาทีละหลายร้อยล้านเม็ดนี่นะครับมันก็กลับมีเรื่องราวที่อันตรายยิ่งกว่าซ่อนอยู่ครับเป็นเรื่องของกองทัพที่มองไม่เห็นรถถังเฮลิคอปเตอร์และรัฐซ้อนรัฐที่เรานั้นอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยด้วยซ้ำในบ้านของเรานะครับคำว่ายาบ้านั้นมันก็มีความหมายตรงตัวเลยนะครับคือยาแห่งความบ้าคลั่งเมื่อก่อนนั้นมันอาจจะเป็นยาม้าครับเป็นเม็ดสีน้ำตาลแต่ทุกวันนี้เนี่ยส่วนผสมมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันออกไปแล้วนะครับทุกท่านทุกวันนี้มันก็คือยาบ้าที่ผสมคาเฟอีนเมทแอมเฟตามินนิดหน่อยนะครับอัดเม็ดสีแดงๆส้มๆขายกันในราคาที่แหมแบบน่าตกใจมากเลยครับราคาขนม ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองราคาถูกขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้เข้าถึงได้ง่ายเหลือเกินครับแม้กระทั่งกับเด็กนักเรียนภาพที่เราเห็นก็คือยาหลายล้านเม็ดนั้นมันทะลักออกมาจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำเหมือนกับสายน้ำที่ไหลเข้าสู่เส้นเลือดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซุกซ่อนมากับรถบรรทุกซ่อนในกระสอบข้าวลำเลียงผ่านแม่น้ำในตอนกลางคืนแล้วผลกระทบที่ตามมานะครับมันก็รุนแรงมากเลยครับโรงพยาบาลนั้นก็เต็มไปด้วยผู้ป่วยแผนกจิตเวชในเชียงรายนี่นะครับพบว่าแค่ห้าปีผู้ป่วยวัยรุ่นที่มีอาการทางจิตจากยาบ้าก็เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าแล้วแถมบางคนนั้นไปเสพยาบ้ามานะครับก็ไม่กล้าบอกแล้วก็ไปโทษกัญชาครับห้องฉุกเฉินเองก็ต้องเจอกับคนที่มีอาการคลุ้มคลั่งหัวใจล้มเหลวหรือแม้กระทั่งภาพที่น่าสลดใจอย่างครอบครัวที่หมดหนทางพาลูกหลานอายุแค่สิบสามปีครับมาส่งโรงพยาบาลแล้วปัญหานี้เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในเมืองใหญ่นะครับตั้งแต่ปาร์ตี้หรูหราบนดาดฟ้าในกรุงเทพไปจนถึงชุมชนคนเอเชียในอเมริกาเราก็จะเห็นยาบ้าสีเลือดเนี่ยมันปรากฏอยู่เสมอเลยครับทำให้อาชญากรรมพุ่งสูงขึ้นครอบครัวต้องแตกแยกและถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพวกเขาจะเผายาของกลางทีละหลายร้อยล้านเม็ดให้เราได้เห็นกันผ่านสื่อแต่มันก็ดูเหมือนว่าบรรดาผู้ผลิตครับเขาก็จะหัวเราะเยาะเย้ยแล้วก็เริ่มผลิตมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยต้นทุนที่ต่ำมากๆคำถามสำคัญก็คือแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ครับใครกันที่มีอำนาจมหาศาลขนาดผลิตยาเสพติดให้ได้เป็นแม่น้ำสายสีแดงแบบนี้แล้วยังจะทำให้มันไหลต่อไปเรื่อยๆแม้ว่ารัฐบาลต่างๆนั้นจะพยายามปราบปรามกันอย่างหนักแล้วก็ตามครับเพื่อหาคำตอบเราก็ต้องเดินทางออกจากเมืองใหญ่ๆครับท่านผู้ชมแล้วมุ่งหน้าลึกเข้าไปในป่าทึบกันท่านผู้ชมครับลองจินตนาการตามผมดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าแก๊งค้ายาที่เราเคยเห็นกันในหนังนี่นะครับเขามีกองทัพอากาศเป็นของตัวเองมันจะน่าขนลุกหรือว่าน่ากลัวแค่ไหนกันครับและนี่นะครับคือสิ่งที่ผมนั้นน่ะกำลังจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกันครับและผมขอแนะนำให้ทุกท่านครับได้รู้จักกับกองทัพผสมแห่งรัฐว้าหรือที่เรียกกันว่า ยู ดับเบิลยู เอส เอ United Wa State Army นี่คือกองทัพยาเสพติดที่ทั้งลึกลับและทรงพลังมากครับจนถึงกับมีคนขนานนามมันเลยครับว่ามันเป็นกองกำลังนอกภาครัฐที่อันตรายที่สุดในเอเชียเลยทีเดียวสิ่งที่คนส่วนใหญ่นั้นไม่เคยรู้เลยก็คือกองทัพว้านี่นะมีกำลังทหารประจำการมากถึง สามหมื่น นายเลยครับพวกเขามีทั้งรถถังปืนใหญ่ขีปนาวุธต่อสู้รถถังหรือแม้แต่กระทั่งเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธแต่ท่านผู้ชมครับอาวุธที่แท้จริงของพวกเขาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นะครับมันคือห้องปฏิบัติการผลิตยาเสพติดขนาดมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบในป่าไผ่ทางตอนเหนือของรัฐฉานประเทศเมียนมาตำแหน่งก็อยู่ในคลิปนี้แหละครับตรงนี้เลยซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับนี่ครับเป็นหมู่บ้านของพวกเขาพวกเขาผลิตกันตรงนี้นะครับในตอนกลางคืนนั้นมันจะมีขบวนรถที่ดูเผินๆเหมือนกับรถขนไม้แต่จริงๆแล้วอ่ะพวกเขาจะบรรทุกเครื่องจักรสำหรับผลิตยาไม่ใช่แค่ท่อนสูงนะครับแต่จะมีทหารที่คอยใส่หน้ากากลาดตระเวนไปตามเส้นทางดินโคลนเพื่อป้องกันสารตั้งต้นที่ใช้ผลิตยาและภายในห้องแลบชั่วคราวเหล่านั้นครับเครื่องตอกยานั้นมันก็จะปั๊มยาเม็ดสีแดงๆที่สมบูรณ์แบบออกมาทีละหลายล้านเม็ดพร้อมกับยาน้ำแข็งอีกครับเป็นตันๆเลยทีเดียวและยาเม็ดพวกนี้นะครับมันก็ ไม่ได้ทำกันแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับแต่ว่ามันคือแบรนด์ที่รับประกันความแข็งแรงแล้วก็ความบริสุทธิ์และทุกเม็ดที่ผลิตออกมานะครับมันก็จะมีตาประทับที่มองไม่เห็นของสงครามตีตาเอาไว้ด้วยนั่นเองครับผมเล่ามาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมนั้นอาจจะคิดนะครับว่าเอ๊ะแล้วชาวว้าที่ว่านี่เนี่ยพวกเขาจะเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดมาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคำตอบนั้นก็คือไม่ใช่เลยครับท่านผู้ชมถ้าเราครับย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อนนะครับชาวว้านั้นพวกเขาจะเป็นเพียงแค่เกษตรกรบนพื้นที่ราบสูงปลูกข้าวบนนาขั้นบันไดทำไร่ฝิ่นไปตามวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขาเลยแหละครับมีความเชื่อในเรื่องของภูตผีแล้วก็มีหัวหน้าคอยเฝ้าดูแลกันเองแต่ความที่พวกเขาครับอยู่อย่างโดดเดี่ยวเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับทั้งเกราะป้องกันและก็คำสาปในเวลาเดียวกันในอดีตเองพวกเขาก็ต้องเจอกับการรุกรานจากกองทัพของราชวงศ์ชิงถูกเจ้าอาณานิคมอังกฤษนั้นมองว่าเป็นแค่ชนเผ่าบนภูเขาไม่มีอารยธรรมแหมถึงขั้นมีข่าวลือเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยรับประทานเนื้อมนุษย์เลยครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับทุกท่านแต่ถ้าแถบแอฟริกาใต้นะครับมีจริงๆครับทุกท่านจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับมันก็เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับที่ชาวว้านั้นได้เข้าไปร่วมกับกองกำลังคอมมิวนิสต์ทำให้พวกเขานั้นต้องวางคันไถแล้วก็หันมาจับปืนไรเฟิลแทนหลังจากที่สู้รบกันในสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานานหลายสิบปีนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์พม่าล่มสลายลงไปผู้นำของชาวว้าในตอนนั้นก็ได้ทำข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์กับรัฐบาลพม่าครับซึ่งข้อตกลงนั้นพูดง่ายๆเลยก็คือพวกคุณเก็บอาวุธไว้ได้แล้วก็ปกครองดินแดนของพวกคุณต่อไปและหลังจากการเจรจาครั้งนั้นเองครับกองทัพผสมแห่งรัฐว้าก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการพร้อมกับปีกการเมืองอย่างพรรคสหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส พี ชาวว้านั้นไม่เพียงแต่ได้สันติภาพกลับคืนมานะครับแต่พวกเขาเนี่ยยังได้อำนาจมาด้วยอำนาจในการเลือกอนาคตของตัวเองในช่วงแรกๆนะครับอนาคตที่ว่านั้นมันถูกปูไปด้วยฝิ่นครับไร่ฝิ่นเนี่ยก็เบ่งบานไปเต็มพื้นที่หมดเลยครับห้องแลบผลิตเฮโรอีนนั้นก็ผุดขึ้นมาเหมือนกับดอกเห็ดเลยกองทัพว้าก็เริ่มจากการเก็บภาษีแต่ไม่นานพวกเขาก็ตัดคนกลางทิ้งครับแล้วก็ลงมาทำเองทั้งหมดเลยตั้งแต่การกลั่นไปจนถึงการควบคุมเส้นทางขนส่งทำให้พวกเขาร่ำรวยขึ้นมาอย่างมหาศาลแต่การปฏิวัติที่แท้จริงนั้นมันก็มาถึงตอนที่ความต้องการเฮโรอีนในตลาดโลกมันลดลงครับเพราะมันมียาเสพติดชนิดใหม่ที่กำลังเข้ามาแทนที่นั่นก็คือยาบ้านั่นเองพอได้พิมพ์เขียวการสร้างห้องแลบแบบเคลื่อนที่แล้วก็ได้สารตั้งต้นที่ทะลักมาจากจีนชาวว้านั้นก็เปลี่ยนหมู่บ้านของพวกเขาครับให้กลายเป็นโรงผลิตยาบ้าขนาดมหึมาเลยทีเดียวในช่วงปลายยุค สองพัน ในป่าไผ่ที่เราพูดถึงกันไปตอนแรกครับมันจึงเต็มไปด้วยเสียงเครื่องตอกยาที่ดังตลอดทั้งวันปอกแป๊กปอกแป๊กเลยครับแล้วมันมีเด็กร้องด้วยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยมันอยู่ภายใต้การควบคุมคุ้มกันของทหารที่ถือปืนพร้อมรบณจุดนี้เองครับที่ชาวว้านั้นไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิตอีกต่อไปแล้วแต่พวกเขาเนี่ยกลายเป็นเจ้าพ่อยาบ้าอย่างเต็มตัวไปแล้วนั่นเองครับแต่เรื่องราวมันก็ไม่จบแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมยาบ้านั้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองครับกองทัพว้านั้นได้เริ่มแสดงแสนยานุภาพที่เหนือไปกว่าแค่การผลิตยาแล้วครับพวกเขาเริ่มขยายอาณาเขตไปทั่วตอนเหนือของรัฐฉานอย่างกล้าได้กล้าเสียเลยทีเดียวท่านผู้ชมรู้ไหมครับส่วนหนึ่งนั้นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่คอร์รัปชันแล้วก็บรรดานักเสพทั่วโลกเลยทีเดียวครับที่ได้เป็นแหล่งสปอนเซอร์หลักให้กับชาวว้ากลุ่มนี้อย่างเมื่อในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองครับกองทัพทหารว้านั้นก็ได้เคลื่อนพลเข้าสู่เมืองล่าเซียวซึ่งเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของกองทัพรัฐฉานเลยนะครับโดยใช้ฉากหน้าว่าเป็นการเข้าไปรักษาสันติภาพและพวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าควบคุมเมืองสำคัญสำคัญหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นโฮปังปางหลงตั้งยานหรือแม้แต่เมืองล่าเซียวเองทันใดนั้นเองครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่แค่เรื่องของฐานที่มั่นในป่าลึกอีกต่อไปแล้วครับแต่ชาวว้ากำลังขยับเข้ามาตั้งรกรากในใจกลางเมืองใหญ่เพื่อเติมเต็มสุญญากาศทางอำนาจที่รัฐบาลของเมียนมาทิ้งเอาไว้นั่นเองครับจริงๆแล้วเบื้องหลังการเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยมันก็มีภาพที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่นะครับนั่นคือวิสัยทัศน์ที่เรียกว่ารัฐว้าเป็นเอกภาพย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับผู้นำของกองทัพว้านั้นเคยเสนออย่างเปิดเผยเลยนะครับว่าจะขอรวมเมืองสำคัญสำคัญเพื่อเชื่อมดินแดนทางตอนเหนือให้กับตอนใต้ของพวกเขาให้มันได้กลายเป็นพื้นที่เดียวกันติดต่อกันได้แหมคิดยังไงนะครับยุทธศาสตร์ของพวกเขานั้นจึงไม่ได้แค่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองจากยาเสพติดเท่านั้นแต่มันคือการวาดแผนที่ขึ้นมาใหม่เลยทีเดียวครับแต่ในเงาของทุกอาณาจักรก็ย่อมต้องมีผู้ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังใช่ไหมครับเป็นเวลาหลายสิบปีเลยทีเดียวครับที่การเติบโตของกองทัพว้าจากกองโจรบนภูเขามาเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดแบบทุกวันนี้เนี่ยมันก็อยู่ภายใต้การนำของผู้ทรงอิทธิพลเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองครับแต่ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองมันก็เริ่มมีชื่อแล้วก็ใบหน้าใหม่ๆปรากฏขึ้นมาซะอย่างนั้นครับคนแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเปาโหยวเฉียงท่านผู้ชมจำชื่อนี้ไว้ดีนะครับเพราะเขาคือผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้นำสูงสุดแล้วก็เป็นเหมือนกับสถาปนิกที่วางรากฐานอำนาจทั้งหมดของรัฐว้าในยุคใหม่เลยก็ว่าได้ เขาเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์พม่าตั้งแต่ยังหนุ่มๆสู้รบในป่ามาอย่างโชกโชนแล้วก็ขึ้นมาคุมอำนาจหลังจากการล่มสลายของพรรคเกือบสามทศวรรษครับที่เขาปกครองทั้งกองทัพแล้วก็ฝ่ายการเมืองนอกจากนี้นะครับยังมีบุคคลสำคัญในยุคก่อนก่อตั้งอย่างเจี้ยวอี้หลีซึ่งคนนี้เสียชีวิตไปแล้วครับในปี สองพันเก้า และอีกคนหนึ่งที่ชื่อเสียงกระชอนมากเลยก็คือเว่ยเซี่ยกังครับคนนี้จะเป็นผู้บัญชาการด้านยาเสพติดที่ถูกหมายหัวมานานเลยครับเป็นคนคอยแบบว่าจัดการเรื่องของเส้นทางลำเลียงสารตั้งแต่ต้นทางเลยทีเดียวตั้งแต่ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยครับดุลอำนาจนั้นมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วสมาชิกรุ่นใหม่ของตระกูลเปาก็เริ่มกว้างขวางมากขึ้นมีบทบาทสำคัญคนแรกก็คือเซี่ยวจงถังครับเขาเป็นนักยุทธศาสตร์ที่อยู่มานานตอนนี้ก็ได้เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปแล้วส่วนอีกคนที่น่าสนใจมากครับก็คือเปาจานเขาเป็นหลานชายแท้ๆของผู้นำสูงสุดเปาโหยวเฉียงเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสอง แต่เรื่องมันพลิกตรงที่ว่าในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับเขาก็ได้ถูกทางการจีนจับกุมตัวอย่างกระทันหันเลยครับโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วกองทัพว้าเลยทีเดียวและเขาก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งอย่างรวดเร็วครับซึ่งมันพิสูจน์เห็นครับว่าแม้แต่คนในครอบครัวผู้นำเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เหนือกฎเกณฑ์แล้วก็ความผันผวนในภูมิภาคนี้เลยครับและคนสุดท้ายที่ถูกมองว่าเป็นอนาคตของว้าเลยก็คือเปาอันคนนี้จะเป็นลูกชายของเปาหยงเฉียงเลยครับตอนนี้เขาก็เป็นรองเลขาธิการฝ่ายการเมืองและถูกจับตามองอย่างมากว่าจะเป็นโฉมหน้าใหม่ของอำนาจทางการเมืองของว้าในอนาคตครับดังนั้นนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ผู้นำสูงสุดอย่างเปาหยงเฉียงยังคงกุมอำนาจอยู่เบื้องบนชาวว้าก็กำลังเตรียมผู้นำรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างเงียบๆไม่ว่าจะเป็นลูกชายหลานชายหรือคนที่ไว้ใจโฉมหน้ามันอาจจะเปลี่ยนไปได้ครับแต่ภารกิจหลักก็ยังคงเหมือนเดิมครับนั่นคือการปกป้องรัฐของตนเองควบคุมเส้นทางการค้าและรักษาอาณาจักรแห่งนี้ไว้ด้วยทุกวิถีทางชายเหล่านี้แล้วก็เครือข่ายของครอบครัวพวกเขาเนี่ยนะครับที่เป็นหลักประกันว่ากองทัพว้าน่ะจะยังคงเป็นมากกว่าแค่กองกำลังติดอาวุธแต่มันคือราชวงศ์ที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาด้วยสายเลือดความทะเยอทะยานและเงินหลายพันล้านที่ได้มาจากการส่งออกที่อันตรายที่สุดของพื้นป่าแห่งนี้ท่านผู้ชมครับในทุกค่ำคืนที่ผ่านไปเรื่องจากผลิตยาบ้าของชาวว้าเองก็ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่มีวันหยุดเสียงเครื่องปั่นไฟมันก็ดังกระหึ่มไปทั่วป่าเครื่องตอกยานั้นปั๊มเม็ดสีแดงออกมาทีละเม็ดทีละเม็ดและในแต่ละเม็ดที่ถูกผลิตออกมานั้นมันก็คือราคาที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนไปตลอดกาลสติสัมปชัญญะที่สูญเสียไปและความมั่งคั่งมหาศาลที่ได้มาอย่างเลือดเย็นพวกผู้บัญชาการนั้นจะคอยสั่งงานจากกระท่อมไม้ซอมซ่อแต่เชื่อมต่อกับโลกภายนอกด้วยโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมมีการนำตัวนักเคมีจากทั่วเอเชียเพื่อมาคุมการผลิตโดยเฉพาะแล้วเงินที่ได้มามันก็จะไหลไปสู่บริษัทบังหน้าสวนยางพาราเหมืองหยกหรือแม้กระทั่งสายการบินที่ชื่อว่าแอร์ทาลวินซึ่งเคยเป็นสายการบินย่างกุ้งแอร์เวย์มาก่อนนั่นเองครับได้ถูกอเมริกาขึ้นบัญชีดำไปเรียบร้อยแล้วแต่อีกฟากหนึ่งของพรมแดนราคาที่มนุษย์ต้องจ่ายนั้นมันก็สูงลิบลิ่วเลยครับชาวบ้านเองก็ได้แต่กระซิบกระซาบครับถึงเรื่องของบรรดาหนุ่มๆวัยรุ่นครับที่ก็ต้องถูกเกณฑ์ไปแบกถังสารเคมีแบบไม่เต็มใจภาพของคลินิกที่ล้นทะลักไปด้วยผู้ป่วยทางจิตจากยาบ้าและชุมชนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาของการเสพติดเอาแค่ที่เชียงรายที่เดียวนะครับท่านผู้ชมจำนวนผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจากยาบ้านั้นมันก็พุ่งสูงขึ้นไปถึงสิบเท่าในเวลาแค่ห้าปีและหลายคนในนั้นก็เป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีด้วยซ้ำไปครับจริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะครับที่พวกนี้เนี่ยเลือกเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบห้าปีในการขนยาเสพติดครับเพราะเด็กพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยถูกดำเนินคดีแต่ยิ่งมีคนทุกข์ทรมานมากเท่าไหร่แล้วก็ตามครับอาณาจักรของว้าเองก็ดูเหมือนจะยิ่งกระชับอำนาจของตัวเองให้แน่นขึ้นเท่านั้นเองครับเพราะว่ายาทุกเม็ดที่ขายได้เนี่ยมันก็หมายถึงทหารที่เพิ่มขึ้นปืนที่มากขึ้นแล้วก็ห้องแลบที่มากขึ้นนั่นเองครับแล้วใครล่ะครับสนับสนุนพวกเขาเป็นพวกคนกระจอกที่ยังคงใช้อยู่ทุกวันนี้หรือเปล่าครับที่เป็นคนสนับสนุนพวกนี้เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ากระจอกเลยครับก็เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันเลิกไม่ได้และถ้ามันเห็นอีกมันก็จะกลับไปสูบมันก็เลยเป็นคนกระจอกไงครับและต่อให้ไปบำบัดแค่ไหนก็ตามครับสุดท้ายแล้วถ้ายังอยู่ในวงจรเดิมๆกลับมาเห็นเม็ดแดงๆกลิ่นเดิมๆอยู่มันก็จะอยากสูบเข้าไปอีกนี่นะครับความน่ากลัวของยาเสพติดชนิดนี้มี